ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรา มาอยู่กันที่บึงโขงหลงนะครับ อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับผม วันนี้บินกันแค่สองคนนะครับ ก็มากับ น้าบุ๋มนะครับ คุณครูโอ เจ็บขามาไม่ได้นะครับ
โดนเมียตีครับขาเดี้ยง
โดนเมียตีขาเดี้ยงนะครับ วันนี้ก็ลุยกันสองคน แล้วก็มีอีกลำหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็เป็น น้าเสียมนะครับ อยู่ฝั่งโน้น
อย่าลืมมัดทุ่นแล้วเราคอยเดิน
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เราจะโดนกระสูบขีดตัวสวยๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าน้าแซมมานี่โดนประจำเกือบทุกทริปเลยนะครับ วันนี้เราก็มาลองดูบ้างนะครับ ตีปลาเล็กเยอะแล้วแต่วันนี้ลองปลาใหญ่กันบ้าง นะครับผมติดตามรับชมกันจะโดนสวยๆหรือเปล่านะครับ
โอ้โหดู ใหญ่ครับ โดนแล้วครับ โอ้ใหญ่นะนุ่ม
เฮ้
พายเรือไปให้หน่อยดิเดี๋ยวไม่ติดกระบอกว่านี้
โอ้ยปลาไก่นึง
มันดีนี่ละมันเวิร์นของมันนี่แล้วนี่ มันเวิร์นของมาต่อแล้วนุ่ม
น้ำผมโดน
บอกว่าเรียบร้อยนะ
ฮะ
เข้าแล้ว
เขายังงัดมายังงัดมา
นี่ตัวหูครับ
หั่งมันบ่ ออกไป
นะ
พันหลักใด
ไปให้เขาไปหามันได้ตัวคนตัว คือว่าหลุดได้พอเว้ย
จุ่มมันหลอดเสือกเขาดู
โอ้ไป
งัดไปซ้ายพี่นะ งัดออกซ้ายไปห้วย
มันของอยู่นี่
พี่ใส่
ของวะ
เห็นอยู่บ่เห็นตัวปลาบ่เนี่ย
เดี๋ยว
ลักตัว
ไปถอนต่อด้วยนี่
ไม่ยัง
ไปถอนต่อด้วย
จะดึงเว้ย ออกยังนี่
ดู
มันเกี่ยวกับตัวอยู่วะ มันอาจจะเกี่ยวกับตัวนะ โอ้ถอนบ่ออกว่าตัวผู้
โดนเลยวะ
ลงอยู่บ่หัวหน้า
ถึงจะลงเลยเหรอ
น้ำสุดปลายไผ่บุนี่
ว่าแล้วมันเบิร์นเข้ามาเลยวะ
บ่คุ้มมันเนาะ
โอ้ยข่อยว่าสิงัดให้มันไก่มันบ่ไก่
โอ้ถอนบ่ได้ถอนบ่ได้
โอ้ติงตอนเจ้าดึงอ่ะ อยู่หันละมันอยู่หันละ
ตัวเมียมันยังวะ ถอนบ่ได้ ถอนบ่ได้ถอนบ่ได้
มองว่ามัน
รักแม่ยังพวกนี้
นี่ไหม เป็นตะขึ้นอยู่เด้อโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ออกวิวะขึ้นนะ
บ่ออก ให้ไปดู ทำว่าน่ะข่อยสิลงอ่ะ
ทีมสมอปะ
ทีมไพ่ไปแล้วก็ไปจับลักไว้ข่อยสิลงไปน้ำมัน ว่าแม่นอันสายนั้นอันไปทับปลาบ่วะ
มันอยู่บ่
เออ มันจะออกนะแต่ขึ้นมาแล้วก็ แต่ก็ติด
จุดเลือกด้วยนี่
อุ้ยต่อน้ำลาย
มันมีสองตัวต่อไผ่
เออ
โอ้โอ้โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาไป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 
มาแล้วมาแล้ว ไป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 เลยไปเลย
มันที่เขารักหัน
เกือบได้ลงน้ำอ่ะนะ
ข่อยจับขั้นปูมันหลอกเล่นบ่
โอ้ฝีมือ
ฝีมือบ่
เอาแต่มันแล้วซะ
ข่อยจับขั้นปูป่ามันออกจากหลักเลย
โอ้ไป
มันจิตใจขาดแล้วบาน
โอ้โห
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
สวยนะครับไม่ใหญ่ก็สวยสวย
ตัวสวยครับ ข่อยจับขั้นปุ๊บออกเลยเห็นบ่เก่งบ่
เก่งเก่ง นะทำไมเก่งจัง
อันนี้นะ ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อย เอาไล่เด้ จับปากมันนะบีบปากมันยังเห็นตัวปลางาม
พอดี
ยื่นออกมานะยื่นมา
โอ้เดี๋ยว
โหดีกัน ในการ เอาละ สุดยอดนะครับผม ขันผมประจับขั้นบ่ได้เด้อนี่เด้อ
<laughs> จะดี
โคตรคิว ขันบ่มีความช่วยเหลือจากควายนี่ บ่ได้ปลาตัวนี้
โอ้ยกับเพื่อนฝีมือเนาะ
พอหน่อยกัดบ่ถือเสือบางอย่างนี่
จะบอกว่าที่เปิดคลิปผมมาตีผมยังห่วงถึง สองตัวแล้วหัวหน้าเอ้ย
โอ้ยนี่ไงใสสวย ใสสวยโอ้เข้าป่าโอ้เข้ากอหญ้าข้ามไปได้บ่
ได้มาที่ถือกันเบ็ดให้โอ้ยหลุดแล้ว ได้เงาหอยต้องลังอยู่แล้ว
โอ้หลุดอีหลีวะ โอ้ตัวบักไง
ประสูดวะคือประคอวะ
บุลู
ขาวๆ ประสูด
โอ้ยแมวเลย
ขาดหักพันละ8,000หัก ปัดมือเล่น
ได้ถ่ายอยู่บางยานี่
ทายแล้ว
ปลาหลุดก็ได้ช็อตนะไม่เป็นไร ยืนมือข้างนะ
ตอบเลย
บุบเลย ขี่มังงองเนี่ยปลา
หลุดนะครับ เอาไหมเอาไหมต้องมีหลายตัว
จะดีในการเนี่ย
นี่ละสุดยอดแล้วนี่ อยู่มีอีกอยู่บ่ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ กระสูบตัวเนี้ยกระสูบ
โอ้แตกแตก แตก ยังประสูดโอ้ยมันปกคอหาขวบ มันไม่ได้ครับแตกแล้วครับ มาเอาสิวะ
เฮ้ยนี่แหละสุดยอด
เออ
กระสูบประตูน้ำบึงโขงหลงนะครับผม
พูดเลียว
กระสูบประตูน้ำบึงโขงหลงนี่
ต้องหยาบครับ แย่งซีนแย่งซีน เบิดแล้วมีสองตัวหั่นล่ะ พูดปกคอนะ โอ้ปลาน้อยวะเหลือมภาพอยู่เห็นไหม เห็นปะ
ใช่
หันอยู่ปลาหญ้าน้ำพุ่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่
บ่เห็นบ่เห็น หนีนะมากวนนะ เด็กสองตัวนี่ก็สุดยอดปะนี่ มันยังเหลือก็ได้ถอยหลัง
เขาห้ามนะครับจี
โอ้ยซาดโลดที่มาหามน้ำมันนี่ โอ้ย
ตกปลาเลยวะ
กระสูบ ประตูน้ำ กัดอยู่ใส่ในป่าคุณบ่
ปลาดูมันนำเนาะลูกมันเนาะ เช้าถอมันฮ้อนมันอยู่บ่มีแห้งสีทั้งเดือดิ
มันน่ารุดเลยบางอย่างนี่ปิดคลิป
มาที่เอาเงินมาดูสิพี่เดียว
เห็นไหม
เอาเงินมาเงินอยู่ไหน
น้ำข่อยนี่แหละ โอ้โดนแล้วครับโอ้หลุดอีกแล้ว
โอ้ย ไม่เดือนตีอยู่นะหามลงเรือนะ
หลุดเสือปะ
เดี๋ยวนี้รถมีแมทอีกคนพี่
บัว
ผู้ใดมีแมทเหลือนะ แมทคอยกับเบิร์ด ถ้าเอาแมทปากกามันใส่มือเรา มันเลือกง่าย ซื้อของตอนนะครับเนี่ยตอนกลับบ้านเลย6 โมงที่อยากบอกว่า ข้าว ไอ้ เจ้า
โอ้ย โอ้ถ้าว่ารถนี่สามหมุน ถ้าว่ารถได้สามหมุนนี่
บอกคำจา